สวัสดีครับพบกับผมมาแกะ มาเกา สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคณิสนะครับพบกับผมมาแกะมาเกา fingerstyle สเตาสเตาสเตาเงาเงาหรือไม่เงาก็ตามแต่นะครับเรามา Safe and Sound ด้วยกันเพลงนี้นะครับเพลงที่ Taylor Swift นะครับ featuring กับ The Civil Wars นะครับ จาก Hunger Games นะครับเป็นเพลงที่น่าสนใจดีทีเดียวนะครับผมก็เลยจะขออนุญาตที่จะนำเรียนนะครับเพลงนี้นะครับโดยจะมาง่ายๆนะครับ intro แค่นั้นแค่นั้นนะครับผมเอาละไม่เวินเวอร์เพอเจอไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะมาดูกันเลยนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับผมและเราก็เล่นอยู่ในคีย์ G แต่ฟอร์มที่จับอยู่ในฟอร์ม C อ่า คาด capo มาเลยถ้าไม่มี capo ก็ไม่ต้องคาดนะครับแล้วก็โอ้โหก็เดี๋ยวจะไปเล่นยากอีกละเสียงไม่ตรงกันเวลาเล่นอ่ะแต่ถ้ามี capo ก็ยินดีด้วยเอามาคาดเลยนะครับผม คาดมาที่ช่องเจ็ดเลยนะครับได้เสียง G นะครับเล่นในฟอร์ม C นะคาดมาที่ช่องเจ็ดเลยโอ้โหคาดมา ลึกอยู่นิดนึงนะครับเกือบจะไปช่องเก้าเกือบจะโอ้ยเลยไปโน่นละอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มันดิจิตอล อ่ะฟอร์ม C นะครับผม คอร์ดมี intro นะครับไม่แนะนำยาวแหละเพราะว่ายาวเดี๋ยวงงนะครับงงตัวเอง นะครับผมเอามาสั้นๆแบบนี้นะครับ D minor นะ จับกันแบบนี้ก็นับจากที่คาด capo มาเลยช่องหนึ่งนะครับนิ้วชี้นะครับสายหนึ่งช่องหนึ่งนะครับนิ้วกลางนะครับสายสามช่องสองนะครับแล้วก็นิ้วนางมาที่สายสองช่องสามเลย อ่าแล้วก็ A minor อ่าจับได้กันอยู่แล้วนะนะครับนิ้วชี้ก็มานี่เลยนะครับสายสองช่องหนึ่งนะครับแล้วก็นิ้วกลางสายสี่ช่องสองแล้วก็นิ้วนางสายสามช่องสอง แล้วก็ F อ่า F เนี่ย บางคนก็จะ จับรูปแบบนี้เลยนะครับก็คือ ลดรูปลดรูปนิดนึงนะครับนะ ถ้าถ้าทาบก็จะเป็น อ่าโอ้ทาบ โหดเหมือนกันนิ้วก็ลดลงมาแล้วกันนะครับรู้จักกันแล้วนะครับผมก็ เอ่อจับมาที่สายหนึ่งสายสองนะครับนิ้วชี้นะครับช่องหนึ่งแล้วก็นิ้วกลางนะครับมาที่สายสามช่องสองนะครับนิ้วชี้โอ้ไม่ใช่นิ้วนางนะครับมาที่ สายสี่ช่องสามนี่เลย ก็ถ้าผมเล่นผมว่าเมื่อกี้ก็เติมนิ้วโป้งอย่างที่เคยจับนะครับ ก็เติมมาที่สายหกช่องหนึ่งนะครับผมองศานิ้วก็จะงอลงมานิดหนึ่งตรงนี้นะครับผม นะเอาละคอร์ดมีแค่นี้คอร์ดมีแค่นี้นะครับ intro นะ intro นะเพราะเราไม่ได้พูดถึง ไปที่ท่อนร้องท่อนอะไรอย่างอื่นนะนะครับเราเอาแค่ intro นะครับผมแต่ที่น่าสนใจ มากๆนะครับคือวิธีการที่ hammer on นิดเดียว อารมณ์เปลี่ยนนะครับผม เห็นไหม นิดเดียวเองนะครับมามาเลยนะครับไม่เวิร์นเวิร์ละจับมาที่ D minor กันเลยนะครับผมและก็เกาลงมา เบส D minor อยู่ที่สายสี่ สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง hammer on สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง hammer on นะครับผม นิ้วถ้าใช้ pick ก็ไม่เรียงนิ้วละนะครับ pick ดีดอย่างเดียวแต่ว่าถ้าใช้ thumb pick หรือใช้นิ้วอย่างเดียวก็วางเรียงลงมาเลยนะครับมือขวานิ้วโป้งดีดสายเบสนะครับแล้วก็นิ้วชี้สายสามนิ้วกลางสายสอง นิ้วนางสายหนึ่ง เอาละดีดลงไปเลย เบสสาม สอง สาม หนึ่ง hammer on ที่ เอ่อสายหนึ่งนะครับช่องหนึ่งนะครับผม นะ จับ D minor เนี่ยก่อนจะ hammer on เนี่ยสายเปล่าก่อนนะสายเปล่าก่อนนะเบส สาม สอง สาม หนึ่ง เนี่ย นะครับดีดหนึ่งแล้วก็ค่อย hammer on ลงไปนะครับผมนะ hammer on ก็คือ ดีดแล้วก็กดลงไปหรือทุบลงไปทุบแรงไปนะครับผม นะกดลงไปนะครับ นะโอเค เนี่ยก็จะได้แล้ว แต่จังหวะดีดจะเป็นอย่างนี้ เบสสามสองสามหนึ่งเบสสามสองสามหนึ่ง อ่าเอาละมาที่ A minor เลย อ่า pattern ก็เหมือนเดิมเบสสามสองสามหนึ่งเบสสามสองสามหนึ่งอ่า pattern มาเหมือนเดิมเบสนิ้วโป้งนะครับผมทีเนี้ยเราขยับมือขวาขึ้นมานิดนึงนะครับชี้ก็มาดีดที่สายสี่นิ้วกลางก็มาสายสามนิ้วนางก็สายสองนะครับผม เบส สี่ นะครับเมื่อกี้พูดเป็นเบสสามสองสามมัน pattern เดิมอ่ะพอมาเป็น A minor เนี่ยเบส สี่ สาม สี่ สอง เบส สี่ สาม สี่ สอง เบสสี่สามสี่สอง เบสสี่สามสี่สอง เนี่ย hammer on ที่สายสองนะครับผมและเหมือนเดิมเบส สี่ สาม สี่ สองเนี่ย สองเปล่าก่อนนะแล้วก็ค่อย hammer on ลงมาเนี่ยจับ A minor เนี่ย แล้วก็ ปล่อยปล่อยสายสองเนี่ยออกไปก่อนนะครับผมค่อย hammer on มา อืมในจังหวะที่ดีด คือดีด มือขวานี่ดีด มือซ้ายเนี่ย hammer on นะครับนิ้วชี้ที่สายสองช่องหนึ่งโอเคจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ D minor มา A minor สินะครับผม อ่า อ่าโอเค มาที่ F พอ A minor เสร็จเนี่ย นะเมื่อกี้ย้ำไปนิดหนึ่งถ้าเป็นเล่นแค่นี้ก็ได้ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้เขาจะเล่นอย่างนี้ intro นะครับเมื่อกี้เราเล่นเพิ่มให้เขานิดนึงนะครับก็จะเป็น อ่า พอมา F เนี่ย ถ้าจับ ฟอร์มเมื่อกี้ก็คือเราก็เหมือนเดิม สายสามเนี่ยเราปล่อยเปล่าก่อนเพื่อจะ hammer on เปล่าแล้วก็ดีด hammer on เนี่ย นะครับ F นะครับจะนิ้วกลางจะมาเป็นตัว hammer on ที่สายสามช่องสอง นะครับผมถ้าใครกดสายหกไม่ได้ก็เล่นเบสที่ สายสี่ แค่นั้นนะครับผมแต่ถ้ากดได้ก็ดีนะครับจะได้เพิ่มความหนักแน่นขึ้นมานะครับผมต่อ A minor ไป F นิดนึง นะครับผมเห็นว่า จังหวะที่เกี่ยวขึ้นมาสายสามกับสายหก นะครับผมนะสามกับหก นะครับผม เกี่ยวสามกับหก ดีดขึ้นมานะครับผมมือขวานะพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายสี่สายสามลงไป แล้วก็สาย เปล่าสายสามเปล่านะครับ F ก่อนนะ อ่าจะมา C แล้วนะเนี่ย นะครับผมเอาใหม่นะ F อ่าพอเป็น C ก็แค่นี้เองนะครับผม C ก็ C ก็ดีด สาย ห้ากับสายสี่พร้อมกัน Hammer on ก็จะมาที่สายสี่ นะครับผมดีดสี่กับห้าพร้อมกันนะ C นะ แล้วก็ดีดสี่กับสามลงไป เอาใหม่นะ F มา C นะครับผม อ่าเห็นไหมครับนี่คือรอบแรกรอบแรกมีสองรอบ intro นะโอเคนะพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมา D minor มา A minor มา F แล้วก็มา C โอเค โอเค come on โอเค อ่าอุ้ย ชิว คืออารมณ์มันอยู่ที่ hammer on จริงๆนะเพลงเนี้ย อืมโอเค มารอบที่สองนะครับผม อ่าเปลี่ยนนิดเดียวเองนี่หว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้ โอเค มาถ้างั้น D minor A minor เราเล่นเหมือนเดิมนะครับผม มานะครับ อ๋อ F เป็น อ๋อ F F เล่น อ่าจับ F นะครับผม ถ้าใครจับสายหกไม่ได้ก็ ก็มาเล่นที่สายสามกับสายสี่ hammer on ที่สายสามนะครับผม แต่ถ้าจับ F ได้เต็มก็นิ้วโป้งมาจับที่สายหกช่องหนึ่งนะครับอาจจะกดยากนิดนึงแต่ ลำบากก่อนนะครับ เดี๋ยวสบายทีหลัง นะครับ โน้ตอยู่ที่สายสามช่อง สองเพื่อจะ hammer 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 on สายสามนะครับ ช่องสองนะ ดีดพร้อมกัน สามกับหกพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายสองเปล่า แล้วก็ไปที่ C เลย อ่าพอ C ก็เกี่ยวขึ้นมาพร้อมกันอย่างนี้เลยนะครับผม นะโน้ตอยู่ที่สายสองแต่เราเกี่ยวขึ้นมาเลยนะครับ เบสสายห้านะครับผม แล้วก็นิ้วก็ สี่ สาม สองเกี่ยวมาพร้อมกันแบบนี้เลย อ่ะดูรอบสองอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ๋อ อ๋อไม่ตรงนี้นิดนึงครับผมโทษ ตรง F เนี่ย เอ่อสามกับหกพร้อมกันหรือสามกับสี่พร้อมกันนะเกี่ยวนะครับดีดขึ้นมาพร้อมกันนะครับผม แล้วก็ดีดสายสี่ด้วย แล้วก็สายสองอ๋ออย่างนี้นิดนึงนะครับโทษทีนะถ้าผิดพลาดเมื่อกี้ นะ แล้วค่อยมา C อ่าแค่นี้เอง แค่นี้เองเอาละ เดี๋ยวมา เล่นพร้อมกันนะครับผม รอบ หนึ่งกับรอบสองนะครับมารวมกันนะครับแล้วก็เล่นไปด้วยกันลองดูนะครับผม one two three four เอ้ย ว่าเพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยเกากีตาร์โปร่งแบบเนี้ย ได้ความเป็นธรรมชาติความเป็นอะคูสติกอ่ากระติกน้ำแข็งเย็นๆ เอาล่ะวันนี้นะครับผมสำหรับ Intro นะครับที่เราเล่นไปก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับสองรอบนะก็ลองไปเล่นดูนะครับใครจะเล่นเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้แล้วก็ลองไปดูรายละเอียดการแกะการเกาเพลงนี้กันต่อนะครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำสั้นๆแบบนี้แหละนะครับ ดนตรีมีจินตนาการขอให้เล่นดนตรีอย่างมีความสุขสนุกกับการเล่นดนตรีนะครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยเด้อ ไปแล้วครับผม